ดีค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ของเราคือส่วนอกค่ะ เนื้อไก่ที่ดีและที่สดนะคะ ส่วนอกนะคะ เนื้อไก่จะมีความหนาแข็งนะคะ แล้วก็มีหนังที่บางแล้วก็ออกสีเหลืองค่ะ ไม่ซีดนะคะ จะมีสีชมพูที่เป็นเรื่อยๆค่ะ อ่อนนุ่มนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ ไม่มีกลิ่นสาบค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมูที่ดีควรมีเนื้อสีชมพู มีมันสีขาว ไม่มีพังผืด ไม่มีเม็ดสาคู แล้วก็ไม่มีกลิ่น ลักษณะของเนื้อมีความหนาแน่น ถ้าเป็นหมูสามชั้นควรมีเนื้อมากชั้น มันบางเนื้อหนา มันบางอ่อนนุ่ม ครับ
การเลือกเนื้อวัวนะคะ ควรมีสีแดงสดเนื้อแน่นนะคะ ไม่ควรมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวและไม่ควรมีเม็ดสาคูนะคะ เมื่อเมื่อกดลงไปนะคะ เนื้อก็จะกลับขึ้นมานะคะ ไม่ควรมีพังผืดนะคะ ไม่ควรมีสีเขียวอมคล้ำนะคะ